ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้าผู้น่ารักทุกๆท่านนะคะ มาวันนี้นิชามานำเสนอ เสาสักกันนะคะ เสาสัก โตๆสวยๆเลยนะคะชุดนี้สำหรับชุดนี้มี9ต้นนะคะ ความโต มันจะเป็นเสาแบบเขาเรียกว่าเสากระเทยนะคะชุดนี้นะ คือมีกลมล่างแล้วก็เหลี่ยมบนนะคะ เหลี่ยมบนจะอยู่ที่หน้า10นะคะ หน้า10 8ต้นหน้า9 1ต้นนะคะชุดนี้จะมีทั้งหมด9ต้นนะคะ ส่วนกลม อันนี้จะเป็นประมาณอันนี้จะอยู่120นะคะ120แล้วก็มาเป็น130นะคะ130แล้วก็มา170นะคะ นะต้นนี้จะอยู่ที่170นะคะ170แล้วก็ นี่นะคะต้นนี้นะคะ <coughs> ต้นนี้จะอยู่ที่170ล่าง บนเหลี่ยมหน้า10นะคะ170กลมจะมีอยู่ทั้งหมด5ต้นนะคะ แล้วก็มี140 1 130 1นะคะ แล้วก็มา122นะคะทั้งหมด9ต้นนะคะชุดนี้นะคะ อาจจะมีโพงนะคะข้างล่างนะคะ อุ้ย โพงล่างนะคะมีนะคะ อันนี้ โพงล่างนะคะจะมีอยู่1 2 3 3ต้นนะคะ นอกนั้นก็คือ โพงไม่เยอะนะคะนอกนั้นก็คือนี่อย่างนี้นะคะโพงก็จะไม่เยอะนะคะ อันนั้นก็เต็มนะคะอันนั้นก็โพงนิดหน่อยนะคะต่อมาจะมีอยู่เนี่ยค่ะ3ต้นเนี่ยนะคะ2ต้นนี้จะโพงอาจจะเยอะหน่อยนะคะ โพงเข้าไปก็อยู่ประมาณ ศอกกว่าๆนะคะ นี่นะคะเข้าไปประมาณศอกกว่าๆแต่เขาจะแข็งแรงมากนะคะคือแข็งแรงปกติเลยนะคะเนี่ย จะแข็งแรงปกติ เดี๋ยวนิชาพาไปดู ข้างหน้านะคะ สำหรับเสาสักหน้าเล็กเรานะคะนี่นะคะ จะมีตั้งแต่หน้า7หน้า8นะคะ หน้า7หน้า8นะคะเสาสักเหลี่ยมนะคะยาว3 เมตร นะคะ ต้นละ ต้นละ 2,500 นะคะ จัดไปนะคะ 2,500 นะคะท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะสำหรับเสาสักนะคะเสาสัก เหลี่ยมเสาสักต่อนะคะ ยาว 3 เมตรอ่ะ ต่อมาเรามาดู เสาสัก ชุดใหญ่กันบ้างนะคะ นี่นะคะ เหลี่ยมเขาจะอยู่ที่หน้า10เลยนะคะนี่ค่ะเหลี่ยมสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะหน้า10นะ ความยาวจะอยู่ที่ <coughs> ความยาวอยู่ที่5 เมตรนะคะ กลมจะอยู่ที่2 เมตร เหลี่ยม3 เมตรนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะสวยๆกันเลยนะคะ ราคา เดี๋ยว นิชาไปขอไปคิดดูก่อนค่ะเดี๋ยวจะนำเสนอไปนะคะ ขอบคุณนะคะ